มาพี่น้องลาบเป็ด เป็ดกาครับ ลกขนลดปีกครับ ทำการคั่วเอาเนื้อมันพี่น้อง ล่นขนอ่อนมันออก เอาเรียบร้อยไปคั่วกันพี่น้องเดียว
อันหนึ่งสองสาม
ไม่คือว่าทั้ง
เห็นเลย
เอาเนื้อมันพี่น้อง เอาเนื้อมัน วิธีการเอาเนื้อมัน กระดูกต้มซุป กระดูกต้มซุป เนื้อหน้าอกมันพี่น้อง นี่ ดิ่งดิ่งเลย ซอยเราไป ลวกพี่น้องเอาอันนี้ ซี่โครงมัน
ที่ไปใส่แบบ
ซี่โครงซี่โครง
เอาแต่อันนี้มาเลย บ่ได้เอาต้นหอม
เอาเครื่องในมันซอยใส่พี่น้อง
ก็ต้องซอยเบิดเลย
ครึ่งหนึ่งค่ะ
นี่
ครึ่งไหม
ครึ่งเดียว
เครื่องในมัน ซอยใส่
อะไร
ใบยำมอ
ไม่
พ่อลืมไหม
ไม่ ตัวนี้กระดูกมันต้มซุปพี่น้องนี่ เอาไปติดตามกัน มืดแล้วพี่น้องเอ้ย เอาขั้นตอนการลวกเนื้อมันพี่น้อง นี่หลังจากเขาลืบเอาเนื้อมัน นี่ลวกใส่กระซ้อน นี่ไตมัน ไตกึ้นกึ้นกึ้นมัน ลวกเอาพอสุกพี่น้อง ว่ามันแล้วไปซอยมันซอย น้อยๆซอยมันมุน นี่ลาบเป็ดห้าดาวพี่น้อง เอาติดตามครับเดี๋ยวไปซอย สุกเลยได้แล้ว นี่การลวกเลือดพี่น้อง ใส่ลงน้ำร้อนด้วยเลย นี่ใส่ลงในกระแช่ก็เอ้ยตะแกรงห้องนี้ครับ มานี่เลย นับ1 ถึง 10เอาขึ้นครับ เตรียมใบตะไคร้มาคั่นพี่น้องนี่ ลวกแล้ว สีสัน เดี๋ยวคั่นกับใบตะไคร้ครับสีสันสวยงามขึ้นมาคือเก่าครับ นี่พี่น้องหลังจากซอยแล้ว ประมาณนี้เลยครับ นุ่มๆ นุ่มๆจังสิเลย นี่ครับ เนื้อๆเลย ประมาณนี้เลยครับ มาพี่น้องปรุงต่อลาบเป็ด
ไว้จะใส่
หลังจากที่ลวกแล้วซอยแล้วครับ ใส่หอมไปเลย
เหลือไว้ใส่ต้ม
เออ เหลือหอมไว้ใส่ต้มนิดนึงนะครับ ใส่น้ำกระเทียมดองจักหน่อยพี่น้อง เพราะว่ามันหวานปลาแหลมปลาแหลม นี่ครับ ตามปริมาณที่เราต้องการเลย พวกนี้สู้ ใส่หลายแซ่บหลาย ตามด้วยพริกผงครับ ใส่พอกินได้พี่น้อง ตามด้วยข้าวคั่ว ตามปริมาณวัตถุดิบพี่น้อง ประมาณนี้เลยครับ คนซะก่อน สีสัน โอ้ย เกิดเกิดเกิดเลยแหละ หอมแซ่บเลย เอา ทีเด็ดบาดพี่น้อง นี่เลือดที่เฮาคั้นมาครับ เลือดที่เฮาคั้นมาแล้ว ใส่ไปเลย คั้นใบตะไคร้เลย ทีเด็ด ทีเด็ด ผู้ใดเพิ่นบ่ เพิ่นก็สิเอาไปคั่วกินแบบบ้านๆ ครับ บ่ต้องยาก มานี่เลยพี่น้อง สีสัน สุกแล้วทั้งเบิดครับ ทั้งเบิดนี่สุกแล้ว สีสันที่สวยงามในเล็กน้อย บ่ได้ดิบครับ นี่คือ
เดี๋ยวเอาไปใส่มันอัน
เออ บ่ใส่เนาะ เอาตัวแต่งหน้าเลยตัวนี้ อ้าว กินแกล้ม ของกับแกล้ม มาซิมให้เบิ่ง ซิมให้เบิ่ง เดี๋ยว ไปครับ ไปเจอกัน นี่พี่น้อง ต้มเป็ด มา ต้มเป็ด ต้มเป็ด ใส่กับลาบ เดี๋ยว ลองซิมเบิ่งครับ สดนอนๆ อายทวนๆ มันขนาด โอ้ เป็ดแม่ไข่ เอาไปครับ แซ่บๆ
โอเค
สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันทางช่องสาธิตอีกแล้วพี่น้อง เมนูลาบเป็ด เอา ต้องถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งให้มันจนจบเนาะครับ ถึงสิมืดก็ต้องทำใจครับ นี่ ลาบเป็ดห้าดาวพี่น้อง โอ้ย มาแซ่บๆกันเลยครับ นี่ สีเลย มันใช่ไหม พริกเผา พริกก่อนไหม
แมวอ้วน
แซ่บครับพี่น้อง โอ้ สุดยอด ห้าดาวของแท้ ใส่กับบักนิดใหม่ครับ กับลาบกว่าแม่นเพิ่น ใบบักนี่พี่น้อง ยุบจำๆ ยุบยุบ ใบบักมี่กรอบ โอ้ ใบกรอบ แล้วกรอบแบบ ตัวทำยังไง หวังห้องวะ สุดยอดครับ คำใหญ่ๆ เลยพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ก่อนเลยข้าม กึดไตมันกึดๆ เลย โอ้ สุดยอดแน่นอน ลาบเป็ดห้าดาว ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง วิธีการทำกะอยู่ต้นคลิปให้เบิ่งจักหน่อย เอ้า ฝากพี่ตอนน้องไว้ ประมาณนี้ มักกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องคือเก่าที่เข้ามาติดตามรับชม คลิปหน้าพ้อกันใหม่คือเก่า ทั้งของสาธิตพี่น้อง สวัสดีครับ